สบายดี
ดี
แม่นเฮ็ดหยัง
ปลา
แม่นกินหยัง หืม
ปลา
ให้แม่กินแน่ แม่กินนำ ห่วงกินแต่คนเดียวนี่ เจ้าเป็นลูกไผ เจ้าคือห่วงกินแต่คนเดียวแท้
บู
ฮะ ของหมู่ เช้าโชว์เช้าละน้อยบ่ผากมาให้บ่ได้กินได้นี่ ให้แม่กินน้ำ
นะ
แม่กินน้ำ แม่กินน้ำไป แม่กินน้ำ
นะ
นั่งลง นั่งลง นั่งลงกินกิน นั่งลงกินได้วันนี้ นั่งลงกิน
นั่น
มา แซ่บเนาะ พอแล้วพอแล้ว
ฮะ
พอแล้วอร่อย เอิ้นท่านผู้ชมกินไหม
กิน กิน กิน
ขนมหยังนี่ อยากกินขนมหยังนี่
ฝา
ใช้ผามันเอามา ขนมหยังอันนี้ฮะ
นม
นมหยัง นมแม่หยังมือ
อันนี้
แม่ แม่เนียมบ่ แม่สำเนียม
แม่
สำเนียงบ่ แม่สำเนียงเจ้าเก่า
จาม
อร่อยมาก อร่อยมาก
อร่อย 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 อร่อย